ลูกค้าคนไหนนะคะที่กำลังหาอยู่กระบะ D-Max Vcross นะคะ บอกเลยมีเข้ามาแล้วตัวปี สองพันสิบแปด เป็นตัวเชน เป็นตัวสุดท้ายก่อนเปลี่ยนโฉม ห้ามพลาดค่ะ นี่เลยนะ ใครที่กำลังหาห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ Isuzu D-Max Vcross เครื่อง สามพัน ตัวปี สองพันสิบแปด นะคะ คันนี้ได้เข้ามานะ สดๆ ร้อนๆ และที่สำคัญมีให้เลือกถึง สอง คันด้วยนะ แต่ว่ามันนำเสนอคันนี้ให้คุณลูกค้าดูก่อนเลยนะคะ เปรียบเทียบกันดูเนาะ คันนี้นะคะได้มาเป็นตัวปี สองพันสิบแปด ราคาอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าได้ขับ สี่ เครื่อง สามพัน กำลังเครื่องดีๆ แบบนี้เลยนะคะ หาอยู่เป็น สี่ ประตูด้วยนะคะ และที่สำคัญมีแคลิบอยด้านหลังนะ ช่วงหน้าฝนแบบนี้ใครที่หารถไว้ใช้งานจะขนของก็ได้ หรือว่าจะใช้ในครอบครัวก็ได้นะคะ คันนี้ตอบโจทย์แน่นอน อันนี้นะคะเป็นตัวไฟใหม่แล้วเป็นไฟโปรเจคเตอร์ด้านในนะคะ มาพร้อมกับไฟ daytime นะ แล้วก็ไฟตัดหมอกด้านล่างนะคะ อันนี้ก็ถือว่าตัวรถเรารับประกันเลย คันนี้เดิมๆไม่ว่าจะเป็นเครื่องนะคะ เครื่องเดิมภายในทุกอย่างนะคะ เดิมๆหมดนะคะ แล้วเรามาดูด้านข้างกันบ้างดีกว่าค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแม็กขอบ สิบแปด ยางปีใหม่พร้อมใช้งานลูกค้าดูดอกยางนะคะ อันนี้คือยางปีใหม่เลยนะ ลูกค้าได้ไปใช้งานต่อไม่ต้องเปลี่ยนไม่ต้องเพิ่มเติมอะไรแล้ว คันนี้ได้ไปตอบโจทย์แน่นอนนะคะ โลโก้ Vcross นี่เราก็จะมีตัวไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างแล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นตัวใหม่แล้วเนาะ ส่วนด้านบนนะคะ ก็จะมี rack เนาะสำหรับขนของ อันนี้ก็ได้มาเป็นตัว สี่ ประตูนะคะ จะมีตัว keyless มาเรียบร้อยนะคะ ขอบยางไม่ต้องพูดถึงจอดในร่มลูกค้าเก่าดูแลอย่างดีนะคะ เป็นตัวยกสูงมีบันไดขึ้นนะคะ อันนี้ขึ้นลงสะดวกแน่นอน เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันบ้างดีกว่าค่ะมา นี่เลยเป็นตัวขับ สี่ นะคะ โฟร์ ดับเบิลยู ดี โลโก้อยู่ครบทุกจุด Isuzu D-Max นะคะ และที่สำคัญเป็นตัวเขาเรียกว่าเป็นตัวที่ออปชั่นล้นๆแล้วนะคะ อันนี้ก็จะมีกล้องมองหลังมาแล้วเรียบร้อย อันนี้ก็ติดแคลิบอยมาแล้ว มาเดี๋ยวลองเปิดให้ดู นี่เลยนะคะ ก็จะมีแคลิบอยติดมาแล้วเรียบร้อยนะคะ และที่สำคัญแม็กไลเนอร์เขาไม่ช้ำไม่โทรมเลยนะคะ ติดไว้เพื่ออะไรเนาะขนของหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าไม่ช้ำเลยไม่มีรอยแบบขีดข่วนใหญ่ ๆ เลยนะคะ อันนี้ก็เปิดให้ดูนะสภาพในส่วนของด้านในตัวแคลิบอยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูออปชันด้านในกันบ้างดีกว่าว่าเขามีอะไรให้บ้างสำหรับคันนี้นะคะ เดี๋ยวไปชมความเรียบร้อยด้านในค่ะปะ นี่เลยนะคะ ภายในค่อนข้างที่จะสะอาดเรียบร้อยเลยนะคะอ่ะเรามาดูคอนโซลด้านหน้ากันบ้างดีกว่านะคะ คอนโซลด้านหน้านะถือว่าเรียบร้อยดูดีเลยสไตล์ D-Max นะจะมีช่องตรงกลางแบบนี้อยู่แล้วนะคะ ช่องใส่ของเขานี่สามล็อกแบบนี้เลยค่ะลูกค้าทุกอย่างใช้งานได้ปกติ แล้วก็จะมีนี่โลโก้ของเขาเองเลยประจำเลยนะคะ เป็นตัว Vcross นะถึงจะมีเนาะแล้วก็จะเป็นสีดำสลับส้มนะคะ จออันนี้ก็จะได้เดิมๆมาจากศูนย์เลยนะคะ เป็นโหมดฟังก์ชันใช้งานเนาะเลื่อนลงมานิดนึงจะเป็นโหมดในส่วนของแอร์นะคะ มีตัวเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี นะคะ แล้วก็เป็นจุดเสียบบุหรี่นะคะ power outlet ที่เขาให้มาตรงนี้นะ ที่สำคัญ นะตัวปี สิบแปด ได้มาเป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ ออโต้ขับ สี่ เลือกใช้ได้เลยนะคะ ลูกค้าจะใช้ โฟร์ หรือ ทู นะคะ เลือกใช้งานกันได้เลยแล้วแต่เลยเนาะเรามาดูพวงมาลัยบ้างดีกว่านะ ไม่หลุดไม่ลอกพวงมาลัย multifunction สองฝั่ง เลือกใช้งานกันได้เลยนะคะ ในส่วนโหมดต่างๆเนาะอ่ะในส่วนของคอนโซลด้านหน้าก็ถือว่าเรียบร้อยนะคะ เรามาดูในส่วนของตัวเบาะบ้างดีกว่า เบาะปรับไฟฟ้านะคะ ฝั่งคนขับเนาะอันนี้ก็จะได้มาเป็นเบาะปรับไฟฟ้า แต่ว่าตัวเบาะคือตึงเรียบร้อย อันนี้คือเดิมๆมาจากศูนย์ แต่ว่าห้องโดยสารเขาจะทรงสปอร์ตนิดนึงนะคะ เพราะว่าเพดานด้านบนนะคะเขาจะเป็นสีดำนะ ส่วนไฟต่างๆนะคะ ทุกอย่างใช้งานได้ปกติเลยนะคะ ไม่มีอะไรที่แบบชำรุดหรือว่าจะต้องเก็บงานใหญ่ ๆ ทุกอย่างคือใช้งานได้แบบใช้งานได้จริงนะสามารถออกรถได้เลยละกันว่าอย่างนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวเราดูด้านหน้าแล้วเดี๋ยวเราไปลองนั่งด้านหลังกันบ้างไปดูความเรียบร้อยกันค่ะปะ นี่เลยนะคะ เราดูด้านหลังกันบ้างดีกว่า มันเป็นตัว สี่ ประตูแน่นอนว่าห้องโดยสารด้านในนะคะ ไม่คับแคบไม่อึดอัดแน่นอนนะคะ ที่สำคัญขนคนไปได้เยอะจุของด้านหลังได้อีกนะคะ หาคันนี้อยู่ไอบอกเลยว่าตอบโจทย์นะ ห้องโดยสารค่อนข้างกว้างเลยและที่สำคัญนะ ได้มาเป็นเบาะหนังทั้งคู่นะคะทางด้านหน้าด้านหลังมีที่พักแขนนะคะ แอร์เย็นฉ่ำทุกอย่างคือใช้งานได้แบบปกติใครที่อยากเข้ามาดูรถนะคะ เข้ามาได้เลยที่โชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ หรือโทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สอง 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 ศูนย์ สาม นะคะ ฝากคันนี้ไว้ด้วยค่ะ Isuzu D-Max Vcross นะคะ ตัวขับ สี่ ปี สองพันสิบแปด ค่ะ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทตัว Vcross Max นะคะ คันนี้เนาะจัดไฟแนนซ์ได้เต็มกู้ได้เกินมีเรทดอกเบี้ยพิเศษนะคะ มีบริการส่งเซ็นไฟแนนซ์ส่งรถให้ถึงบ้านได้คันนี้ไปบอกเลยไม่ผิดหวังแน่นอนใช้งานกันแบบยาวๆเลย ยังไงฝาก D-Max คันนี้ไว้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย